สันนอกนะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วก็ วางทิ้งไว้นะคะ ให้อ่อนลงนิดนึงแต่ไม่ต้องถึงกับอ่อนมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องถึงกับแข็งมาก แล้วเราก็มาแล่เลย เดี๋ยวเราจะใช้เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็จะมีผักกาดแก้วด้วยนะคะ ผักกาดหอมอะค่ะ หมูนะคะที่เราหั่นเอาไว้ ผักกาดหอมค่ะ เห็ดเข็มทองค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็โรยเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ แฮมนะคะ แล้วก็เชดดาร์ชีสค่ะ แล้วก็แฮมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูมาสับนะคะ ต่ายใช้ทั้งหมด 200 กรัมค่ะ น้ำเปล่าค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ละลายก่อนเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รสดีค่ะ 1 ช้อนชากาแฟ น้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ แครอทสับค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ต้นหอมนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ หมักทิ้งเอาไว้นะคะ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เนื้อหมูนะคะมีความแบบเด้งขึ้น กุ้งนะคะ ข้างล่างเนี่ยเขาจะมีพังผืดยึดอยู่นะคะ เราจะแบ่งกุ้งค่ะ เพราะว่าวันนี้กุ้งเราตัวใหญ่นะ เราต้องแบ่งก่อน นี่นะคะ เราผ่าจากข้างล่างเพื่อแบ่งครึ่งกุ้งค่ะ ก็ผ่าหางแบ่งหางเนี่ยออกเป็น2ท่อนนะคะ นี่นะคะแผ่นเกี๊ยวค่ะ มีแป้งเยอะเราก็เอาน้ำลูบนิดนึงนะคะ ตักเนื้อหมูใส่ค่ะ แล้วก็ทานะคะ แต่ว่าเหลือขอบไปด้วยนะ เอากุ้งวางลงไปเลยค่ะ แล้วก็ม้วนนะคะ บีบตรงส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางค่ะ ให้เข้ามาแบบนี้ ปิดเอาไว้ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อเกี๊ยวอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ล้างแป้งออกก่อนค่ะ หมูค่ะ พับสามเหลี่ยม แล้วก็หักมาค่ะ แบบนี้ ตักหมูใส่เลยค่ะ พับทบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ก็หักมาแบบนี้ให้ได้แบบนี้นะคะ ต่ายจะเอาสันในนะคะ มาหั่นทำเต๋าค่ะ แล้วก็หั่นให้มันหนาๆหน่อยนะคะ ต่ายจะราดด้วยน้ำมันหอยนิดนึงนะคะ โรยต้นหอมนิดนึงค่ะ งานิดนึงนะคะ ต่ายใช้เป็นหมูเนื้อแดงหั่นชิ้นนะคะ แล้วแต่ชอบนะ ใครชอบส่วนไหนก็ได้ แล้วก็จะหมักนมข้นจืดนิดนึงนะคะ ต่ายจะเอาหมูอะค่ะ หมักนมทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ ประมาณสัก1ชั่วโมงค่ะ มีเวลาจะหมักมากกว่านั้นก็ได้ หมู200กรัมค่ะ น้ำมันหอยนะคะ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อนโต๊ะ น้ำมันงาค่ะ1ช้อนโต๊ะ รสดีนะคะ1ช้อนชา พริกไทยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ2ช้อนชากาแฟ ต่ายจะใส่ไข่ลงไป1ฟองนะคะ แล้วก็จะตกแต่งอีก1ฟอง ต่ายจะเหยาะพริกไทยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปนิดนึงค่ะ โรยงาขาวนะคะ ไม่ต้องคั่วก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวต้องเอาไปย่างอยู่ดี กระเทียมนะคะ4กลีบ พริกแดงจินดานะคะ ต่ายใช้10เม็ด รากผักชีนะคะ สัก1รากค่ะ หักๆหน่อยละกัน แล้วก็ใส่ต้นผักชีค่ะ สัก1ต้นนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทรายค่ะ 4ช้อนโต๊ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวค่ะ 4 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำส้มสายชูนะคะนิดนึง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสพริกนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้ต่ายใช้ของตาซีพีนะคะ ก็จะช่วยทำให้สีน้ำจิ้มสวยขึ้น น้ำกระเทียมดองค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ งาขาวนะคะ คั่วนิดนึงก็ได้ค่ะ